ตะไอ เอา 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 อิหยังกันบัดนี้ ชวนซาน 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 อ่ะ ชวนซาน ชวนซาน นะ เอาเด้อ โอ้ เอ้ย ยังไม่อยากตื่นนะลูก ไม่อยากตื่น วันนี้ไม่อยากตื่นครับ เอ้ย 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 ถุงเงินไง คุด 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 ใครยังไม่อยากตื่น ใครยังไม่อยากตื่น ใครอยากนอนอยู่ โอ๊ย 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 เอา ขวด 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 เอา ขวด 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 เอา ขวด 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 เฮงจะมาร่วมด้วย เฮงจะมาร่วมด้วย ให้เฮงเล่นด้วยหน่อย ให้เฮงเล่นด้วยนะครับ เฮงบอก สายตา มึงสายตา ขอเล่นด้วยก่อนจี เฮงบอกขอเล่นด้วยก่อนจี อ่ะ เดินข้ามไปเลย ถ้าไม่เล่น เออ กระโดดเลย กระโดดข้ามเลย กระโดดข้าม เดินไปเดินมาเลย มา อีหลาน้อยๆ อีหลาน้อยๆ อ่ะ นั่นๆๆๆ รักกัน อยากนอนก็นอนต่อติละลูก วันนี้แม่จะไปโรงพยาบาล ตื่นแต่เช้าเลย มันหมอนัด หมอนัดจ้ามื้อนี้ ก็เลยลุกปลุก ปลุกหมา ปลุกลูก ลุกมาเล่นกันจักคราว ส่งงานพ่อใหญ่มาก ตึงตึง อะตึงตึงตึง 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 เด็กๆ บอก สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย อีแม่ปลุก อีแม่ปลุกก็เลยต้องตื่นนะ <laughs> นะ อยากนอนหลายๆ อ่ะ ง่วงจังเลย ง่วง เปิดไฟปุ๊บ เพิ่นก็สะเดิดตึ้งขึ้นมาเลย เองมานี่มา อ่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ถุงเงินบอก อ่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า ทางนั้นก็บอก อ่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ย หมูอ้วนเอ้ย เอาหมูอ้วนเอ้ย อันแขว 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 นอนเบิ่งเขาดิ นอนเบิ่งเขาดิ เอ๊ะ นอนเลียเบิ่งเขาเล่นกัน เออ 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 ไปคาบหัวหน่อยๆ แล้วอ้วนหัวหน่อยๆ นี่แตกเปาะด้วยนี่ อะไรนะ เล่นกันมาคาบหัวกันตัวนี่ นี่ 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 ไหนปากกว้าง เอาปากกว้างมา ว้า เอาปากกว้างๆ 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 ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 อ้า คันแข้วลูก คันแข้ว คันแข้ว คันคาง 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 พี่น้องจ้าคลิปนี้แค่นี้กันนะจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องๆนะจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าครับครับไปแล้วครับครับครับ คันแขว